สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องนี่ มาแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาไป ทำการแสดงเมื่อคืนครับอยู่บ้านด่าน ขณะนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว เดินทางมา ถึงบ้านล่วงหน้าก่อนทีมงานเนาะครับ ก็เหลือสิคงเหลือตั้งแต่ ทีมงาน ได้ตามเข้ามานะครับ ครับสำหรับ ทีมงานเฮามื้อนี้ก็สิเข้าโดม มาตั้งเวทีเนาะครับพี่น้อง มาตั้งเวทีอยู่นี่ล่ะ อยู่โดมนะครับพี่น้อง เอามื้อนี้รถแห่บ่มีงานเนาะ ไปเห็นจอด นี่ครับมาถึงแล้ว แต่ว่าหัวหน้าท่านลงนี่ ซุปตานอนอยู่ในรถครับเลยบ่อยากปลุกนอนหลับ ประมาณนี้แหล้วครับมาถึงบ้านถ้าบ่ลุก ก็สิสตาร์ทรถให้ สตาร์ทรถไว้ให้แล้วนอนอยู่หั่นนะครับ ก็นอนแล้วก็บ่เอิ้นเนาะครับบ่ปลุกหูเมียยามใดพุ่นล่ะ จั่งลุกเอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ โดมเวลา ยามบ่มี ทีมงาน มันสิเงียบ ปิดจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่จักหน่อยอีกสักครู่ตอนบ่ายๆพี่น้องนี่ ทีมงานก็สิเดินทางมาถึงเนาะครับ ทีมงานเวที ก็สิได้มาตั้งอยู่นี่แหละครับเพื่อ แสดง งานวันที่20ไลฟ์สดเนาะครับแต่มาตั้งมื้อนี้ไว้ เพื่อซ้อมเนาะครับซ้อมสคริปต์ซ้อม เต้นซ้อมหลายๆแนวหลายๆอย่างเนาะครับเริ่มจากอันอื่นนี่ล่ะ สิพักผ่อนซะมื้อนี้ เอาก็สิได้เริ่มมื้ออื่นทำบุญเนาะครับวันที่18พี่น้องมาร่วมทำบุญ วัดบ้านหนองเหนือนะครับนี่วัดบ้านหนองเหนือบ้าน พ่อใหญ่วือบ้านพ่อใหญ่สุรพลนี่แหละครับพี่น้องนี่บ้านนุ่มโจนี่แหละ เป็นลูกบ้านนุ่ม เราเป็นลูกบ้านของพ่อใหญ่วือนะครับ ก็สิมีรถแห่มื้ออื่นนะครับนี่แห่ไปทอด แห่ต้นเงินแห่ยอดเงิน ผู้ใดมาอยู่ใกล้สามารถที่จะมาร่วม กิจกรรมนำเนาะครับเนาะ มื้ออื่นวันที่18ก็สินำไปทอดถวาย เงินพี่น้องบริจาคมาเงินพี่น้อง ที่ บริจาคซื้อที่ดินนั่นแหละมาก็สิมื้ออื่นก็สิไปถวายนำกันเนาะครับพี่น้อง มีรถแห่เด้อพี่น้องเด้อ รถแห่บ่ได้จ้างครับพี่น้อง รถแห่เจ้าของ แห่เงินพี่น้องที่ว่าร่วมทำบุญกันมานั่นล่ะ เอา ปาด เอา ปาด พ่อเจ้าคือล่วงหน้ามา ปาด คือเร็วแท้ คือเร็วแท้ ปาด แนวหน้าแนวรบคือสุดยอดแต่ว่า นัมเบอร์วันแท้ คือนัมเบอร์วันแท้ แนวหน้าคันบ่สายสิพาไปต่อซะดอกมื้อนี้ เมีย พูดแล้ว มีอยู่ เมียปะ โอ้ เมีย โอ้ย กะสิบ่เมียบ่ลาติเนาะ คือมาเมียมาลาแท้ โอ้ย มาขับซอยกันบ่ เออ มาฮอดกะสิชวนไปอย่างเดียวเว้ย ก็สิ บ่หา บ่พาไหนแล้วว่าเราสิขับซอยแหม ข่อยว่าข่อยขับรถบ่ไหวแหม แล้วว่าเราสิขับเอาพะนะ เจ้าคิดว่าไงเอา ข่อยก็มาลงรถแหม มีแต่สิชวนไปอย่างเดียวแหม
มันมีเท่าไหร่ก็บ่ยัง
เออ แม่นอีหลีล่ะ
มันไปขนมาไข่ตัว
มื้อวานนี่อยู่บ่ยาข่อยก็ไปทอดผ้าป่านำ 500 โอ้ มื้ออื่นทำบุญครับพี่น้อง ป้า หมู่เจ้ามาฮอดแต่เหิงอัน ไอ้ต้อง คือรวดเร็วทันใจแท้วะ
ประมาณ 30 นาทีเนาะ
เจ้
นี่ล่ะจ้ะ
นี่มาฮอดนะครับพี่น้อง ก็มาเตรียมอาหาร อาหารบ่ได้พักบ่ได้เซาดอก แม่ครัวก็ได้ มาฮอดก็ฟ้าวมา ย่านทีมงานบ่ได้กิน ฟ้าวมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกับข้าว ได้หยังกินแม่นุ้ย
ต้มปลาป่น
เออ นี่ล่ะเนี่ยมันแซ่บ ต้มปลาป่น
ผักขมหอมเด้
นี่ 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 หยังก่อ
ลวกผักขม
เตี้ย แต่ว่าผมมาใส่
พี่ซูเว่นเพิ่นเอามาให้
เตี้ย โอ้ บ่เห็นก็ลาวจักเทื่อ สุวินก็เลยจักเป็นจังได๋ บ่พ้อกันก็ลาวจักเทื่อ แต่ว่าอันนี้ก็น้องเอามาให้แต่นี่แหละ อยู่อันยโสนี่ มากันนี่
แม่ อันนี้ของกับพี่ของซูเว่นนี่
เออ
เพิ่นเอามาให้
น้องอยู่ยโสคือกันมาให้เทิงบักเขือนี่ โอ้ จะแม่นดีเทิงบักพริกนี่ บักพริกแล้วมื้อนึงเอามาให้น้อง ลาวปลูกเองเด้ เขาเจ้าปลูกเอง ปลูกเป็นอาชีพ ป่นปลา โอ้ บักเขือไปจะกินกับป่นนี่ นี่ ต้มมันนี่กินกับป่นนี่
กินดิบก็
กินดิบก็แซ่บติ
จ้า
บ่ต้องต้มเนาะ
ย้อนกินดิบเลียๆ แต่ใส่กิ่งมันเป็นเต็มๆ
ติ
เลย
โอ้
เขาเจ้าไปกินกับตำบักหุ่งกับแจ่ว
กินดิบแล้วมันก็แซ่บติ
จ้า บ่ขิวเด้ มันจะมีกลิ่นอีกต่างหาก แต่บ่ขิว
โอ้ ล่วงหน้ามาก็เพื่อไว้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ถ้าจักหน่อยทีมงานเฮาก็สิได้เดินทางมานะครับ ก็สิอีกพุ้นละ ช่วงนี้จักโมงละเบิ่งก่อน ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้ รถใหญ่มันแล่นเร็วบ่ได้ ก็สิประมาณเที่ยงล่ะ มาฮอด
ก็สิแล้วพอดีเนาะ
พอดีกับข้าวกับน้ำเฮา ครับพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิได้ พักมีแฮงไปจัก 17 18 19 20หลังจากนั้นยาวอีกที่บัดนี้พี่น้องกทมบัดนี้ ยาวจนฮอดเลยข้ามเดือนพุ่นน่ะสิ้นเดือนไปอีกพุ่นโอ้ยมาข้อยมาคิดล่วงหน้าข้อยคือมีไอ้รัดเหรอวะ แต่ว่าไปกทมนี่ข้อยเป็นอาการแบบ50 50ไปทางเมีย งานกทมบ่คืองานบ้านเฮางานบ้านเฮาได้นอนพักผ่อนอยู่ อากาศก็คือร้อน คือสิตกคือบ่ตกคือว่าพายุเข้าตกเด้อบัดนี้เด้อฝนเด้อตกโลด ตกโลดสิตก แม่นมื้ออื่นเฮาก็ได้ไปทำบุญตัวมื้ออื่นแหมเต้นรถแห่ได้ไหมครัว ฟ้อนรถแห่ได้มื้อน่ะเฮ็ดรถแห่ฟรีไหม
จ้า อืม
รถแห่บ่ได้จ้างไหม
บ่ <laughs>
เออเฮาก็สิแห่ตะโดมเฮานี่ล่ะไป บ้านพ่อใหญ่วือ
มา
ไปร่วมทอดถวายเงินที่พี่น้องบริจาคซื้อที่เขาวัดนั่นล่ะ
อ๋อ
มื้ออื่นนะครับเป็นมื้อบุญ เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเฮาไปเอาบุญบ้านพ่อใหญ่วือมื้ออื่น พ่อใหญ่วือแล้ว
พ่อใหญ่เวอร์ตอนรับอยู่แม่นบ่
แม่น มันสิตอบคือบ่ตอบบ่ฮู้แล้วก็ต้องต้อนตัวเอาเงินไปให้เนาะ
บ่หาเขาให้
เนาะ จักสิว่าเนี่ยเนาะแม่นุ่ยเนาะ
เออ
บุญก็ดอกก็ได้เงินก็หาไปให้แหม
หาเงินไปให้
เออก็สิไปทอดถวายมื้ออื่นบ่ต้อนรับมันมีอยู่ที่ประเทศไทย
วัด บ้านพ่อใหญ่วือสิได้ฮู้ตัววือบ่วือบัด
เออก็สิได้ฮู้ตัวเนาะเฮาเป็นลูกบ้านเฮาหาเงินเข้าหมู่บ้านแหม
อืม
ถือว่าบ้านสาวน้อยนี่เป็นลูกบ้านแต่ว่าหาเงินมาให้หลายปานนั้นแหมไปซื้อที่แหม รวมพี่น้อง FC แฟนคลับทั่วประเทศโอนมาซื้อที่นำกันมื้ออื่นยอดเงินสิฮู้ ก็คือมื้ออื่นนี่ล่ะ ว่าสิได้จักบาทจักบาท ก็สิพอสมควรอยู่ล่ะ คัน
อนุโมทนาสาธุนำเพิ่น
เออคันสมมุติว่ามื้ออื่นพ่อนี่มื้อต้อนรับดีข้อยก็สิต่อยอดอยู่ เอาอีหลีเว้าตรงๆเบิ่งวัดกันลงมื้อน่ะก็บริจาคไปแล้วแต่ว่ามื้ออื่น
สิช่วยยอดบ่
คัน เออต่อยอดว่าต่อยอดต้องซีมเบิ่งแนวกินกัน เออคันเราต้อนรับดีก็สิต่อยอดสมทบอีกมื้ออื่นครับพี่น้อง มาได้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ มาฟ้อนรถแห่จากนี่ไปบ้านพ่อใหญ่วือบ่มันใกล้ๆเด้
โอ้ เบิดคือจังสิเบิดสาวน้อยหน่อยเนาะคนหางเครื่องเนาะ
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อจากนี่ไปปากทางก็ประมาณโลนึง
นอนกุบละไป
จากปากทางเข้าบ้านอีกโลกว่า
ปากทางอีก
ประมาณรวมแล้วเกือบ3โลพี่น้องฟ้อนจนล่า มาเลยแบบสดๆแต่ว่าผู้ใดมาบ่ได้ก็เบิ่งเอาไลฟ์สด แต่ว่าผู้ใดอยากมาสดๆก็คือมาเลยพี่น้องมื้ออื่น
ผู้ใดอยากทำบุญนำก็ยังทัน
แม่นยังทันเด้อพี่น้องยังทันมื้ออื่นเด้อยังทันยังทัน ส่วนพ่อครัวแม่ครัวเฮาก็มื้ออื่นบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกไปกินพุ่นโลดยกทีมคอนวอยไปเลย
กินอยู่บนเลยแม่นบ่
เอาเว้ากันไปกันไปกินน้ำพะเวอพุ่นละ
กินน้ำพ่อใหญ่เวอร์เนาะ
แม่น
มันต้องมีขนมกินให้ละ
โอ้ยอย่างน้อยๆต้องมีข้าวปุ้นละเออโอ้ยเป็นบุญบ่หนึ่งเขาบ่เฮ็ดเจ้ากินมันมีอยู่ติเอา
ต้องมีจุเด้
เออ ไม่จะมาแต่เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะสิเข้าไปอยู่
จำได้ว่าไปงวดนั้นได้กินหยังซั่น ฮะ
ฮะ
ต้องปีนหมอเขานะต้อง
เออเอ้าข้อยจำบ่ได้ดอกก็ลืมแล้ว
มันเป็นอดีตไปแล้วมัน
เด้อแต่ว่ามื้อแลงสิย้ำเด้มื้อแลง สิย้ำผู้ใหญ่บ้านอยู่สิได้ต้อนรับหยังหมู่สิเอาหยังหมู่สู่หมู่ข่อยหมู่ข่อยมาบุญเด้ว่าซั่น หาเงินมาให้เด้ว่าซั่น เอาพี่น้องมื้ออื่นอย่าลืมเด้อมาทำบุญนำกันมื้ออื่นวันที่18ร่วมทำบุญซื้อที่ดินของวัด เป็นสร้าง บุญสร้างกุศล ได้บุญเพิ่นว่าขุดน้ำบ่อก่อศาลา พาพี่น้องซื้อที่ดินถวายวัดนี่โอ้สุดยอดแล้วครับพี่น้อง ลุงโจพา
ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงเลยมาจะตี 5
เพิ่นก็สิพาเฮ็ดแตะบุญตะทานแล้วนุ่มโจ เอา
แม่
บุญบารมี
เฮาพลาบุญ
เออบุญบารมีนี่ก็ส่งสร้างไปส่งไปนะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮง